รังนี้พานผลจะขึ้นครับ
จะห้ามเหรอ
อยู่ตรงนี้นะครับ
ไม่ห้ามครับ
เอาพี่น้องเพิ่งจับกลุ่มครับผม พี่ลุยว่าอยู่ตรงนู้น
เนาะ
รังหนึ่งครับ
ห่างกัน100 เมตร100
จริงๆ
เมตร
ประมาณ100 เมตรนี่อยู่ทางขวามือเอ้ยซ้ายมือนี่อีกรังหนึ่งครับ
สามลังเลย
สามรังติดกันเลย ทำงานเหมือนเดิม ดูกันครับ โอ้ทุกคนครับ เอ้ยเสียงสูเลย
โดนเป็นรอยเนาะพี่ลุยเนาะ
แม่งเลย
สองหัวเต็มไปเลย
เต็ม หลายหญิง
เป็นหม้อลอยแม่นะ
วิ่ง ก็เลยไปฉีกเรากาบมะพร้าวทำโค
เพราะว่าถ้าเราแวะกินข้าวมาอะไรเราโดนก็ตีก่อนทุกทีเลย
หายตลอดเลย
วันนี้เราเลยถือเคล็ดนะครับ เราจะกินกันบนรถเลยไปดูซิจะหายไหม เมื่อวานนี้หายไปสักลังสองลัง
สอง
จาก3ได้1โอ้วันนี้ก็
วันนี้สี่
4ลังไม่รู้จะได้กี่ลังครับแต่ใกล้ถึงแล้วแหละมาถึงเสิงสางแล้ว FC พี่ลุยแฝงซิ่งของเรานะครับแจ้งมา
สิ่ง คนเก่าคนเดิม
พี่ลุยแจ้งมา2 ปีแล้วแต่ก็เสียงว่าต้นโหดเหมือนกันนะถ้าเกี่ยวได้ไม่รู้ลังหนึ่งอะ เสียงว่าต้นยางใหญ่2 คนโอบอะ สูงริบ
ครับพี่น้องมาถึงที่หมายแล้วครับผมพี่ลุยครับผมนี่คนแจ้งข่าวคนเก่าครับผม
ค่ะ
ถึงอยู่ต้น ประดูครับนี่ สูงๆยังหน่อยครับ หลังใหญ่ครับ ใส่ที่ตอกถอยเกิดลืบขึ้นได้ไหมนะ ตรงนี้ครับ
สองลังเล็กอะ
มืดๆสักหน่อย
ลังใหญ่กำลังเล็กดิ
โอ้ยรังเล็กสงสัยจะปล่อยให้มันนั่นไปเถอะพี่ <laughs> เดี๋ยวเตรียมตัวสักครู่ครับผม
เฮ้ย ตั้งหลายลังตัวน่ะ
นั่งอะไรนะ
นกกระจาบ
<laughs> โอ้ รังน่าจะสวยนะเนี่ย ดูกันครับ โอ้ น้ำพอมี กิ่งน้อยครับผม เดี๋ยวต้องโยงสักหน่อย อึ๊บ ไม่กลัวคนเลยนะ ผึ้งหมู่นี้ ฝนตกบ่อยครับ โอ้โหรังใหญ่ครับพี่น้อง นี่ โอ้โห เอาตั้งกล้องครับ ไก่ถุงแกงครับ ถุงแกง5 โล ถุงแกง โอ้ ตัวดุเด้นี่ ใส ตัด เอาม้วนครับ เอาม้วนไม่รู้เป็นดอกอะไร ไว้ก่อน เสียงฟอครับผม น้ำตัวนี้เดียวโอ้ เหนียวเลย อยู่นานครับ ตัดหัวน้ำแล้วครับเรียบร้อย เอาหลังครับพี่ หนึ่งชิ้น เรียบร้อยครับลงครับผม เอาครับเดี๋ยวเดินทางไปอีกรังครับผมรังที่สองของเรา จังหวัดสี่รังไม่ใช่พี่ลุย
แมนสี่ลัง
ไปอยู่ข้างหน้าเนาะ
ข้างหน้า
จังหวัดต่ำๆรังนี้ต่ำๆอยู่ต้นยูคาครับ อันผล ขับไวๆกลัวหาย
จริงเนี่ยต้องไปสองคันเลย
เอาพี่น้องเพิ่งจับกลุ่มครับผม พี่ลุยว่าอยู่ตรงนู้น
เนาะ
รังหนึ่งครับ
ห่างกัน 100 เมตร100
จริงๆ
เมตร
ประมาณ100 เมตรนี่อยู่ทางขวามือเอ้ยซ้ายมือนี่อีกรังหนึ่งครับ
สามลังเลย
สามหลังติดกันเลย
สี่ลังไหมตรงนั้นก็สองแล้ว ลังประดูก็สองแล้วไหม
ลังน้อยไม่นับ มิมดาโอ้
นี่นะแถวนี้นะถ้าเกดูดี
เนาะ
เราหามิมเนาะ
อาจจะมีอยู่มี
จะหามิม
เดี๋ยวเราตีฝั่งซ้ายก่อนครับผมแล้วก็ไปฝั่งขวา
ครับปิกอัพหามิมอีกแล้ว
คอยยังสวย
ทำเวลาเผื่อมีเวลาเนาะ
อืม
จะได้หามิมต่อครับ
ใช่ใช่
โอ้โห หัวหน้าพี่น้องปิดตาหลังนี่หลังที่แล้วปิดตาครับเดี๋ยวเราตั้งกล้องตัดกันเลยครับ โอ้ขาวโบ๊ะเลย
ยืนไม่ถึงนี่
โดนช่วยด้วยกันไม่ได้เหรอ ก็ น่าจะได้นะ ถ้าไม่กลัวตก
นี่ เดี๋ยวจะยังมุดยังมุด
อ่ะว่าจะนั่นแล้ว เอายัง
ยังมุด เดี๋ยวตรงนี้นิดนึง
อ่ะ
หันหัวหนัก
มองไม่เห็น
น้ำตัดก่อน เย็นเด้อ
ไป
ไม่มี เดี๋ยว โอเค
โอ้เต็มถุงเลย อ่ะกี่ดอก
เนี่ย
<laughs> ใหญ่อะไรนะแม่เพิ่งเต็มถุงเลย
เจ้าจะจับลังไหมล่ะ
นั่นแล้ว
อ่ะงั้นก็ได้
โอเค
เดี๋ยวจะถึงอยู่เนาะ
แค่สองชิ้นเดียว ชิ้นเดียวพอวะ สองเลย เดี๋ยว
ยัง
เอาตัดตรงกลางก่อน
นี่แล้ว
ตัดนี่นี่เลยนี่
นี่เลย
ไป
เดี๋ยวผ่านเอาชิ้นไหนก่อน
เดี๋ยวลังหน่อยละลังหน่อยละ โอเค แป๊บนึงใส่ถุงก่อน
ยังผ่าน
ชิ้นที่สองครับผม งามไหมเรา มาถึงต้นแล้วครับแต่ว่าโอ้โห โหดเหลือเกินครับ เด้อรังผึ้งพี่น้อง
ผมขึ้นเองวะนี่ เอาทำท่าถึงเลย
มองไม่เห็นนะครับ
รังนี้พานผลจะขึ้นครับ
อย่าห้ามเลย
อยู่ตรงนี้นะครับ
ไม่ห้ามครับ
เอาเหรอได้ยินเหมือนจะมีคนห้าม
<laughs> สองคนโอบสามคนโอบ เอา ยอมแพ้ยอมแพ้รังนี่ เอาฝนตกแล้วครับเดี๋ยวไปดู อีกรังครับรังนี่สงสัยจะ บายบายครับผม <laughs> ครับพี่น้องมาถึงรังที่4ของเราแล้วครับ โอ้
ข้างทางเลยนะ
ทิศทางเลยครับนี่
นี่มันรอดได้ยังไงอย่างวะ
เป็นว่าเรานี่หมดแน่นอน
เรียบร้อย มาอยู่โลกนี้
<laughs>
ไอ้คนรู้
เอาไปดูกันก่อนแล้วก็มาเตรียมตัวกับครบก็ทำมาเรียบร้อยแล้วครับ ดำๆพี่น้อง โอ้กินโคนอย่างใหญ่เลยครับ ไม่น่าเชื่อจะอยู่รอดมาทุกวันนี้ ถ้าเป็นบ้านเราก็หายแล้วเนาะ โอ้ทุกคนครับ เอ้ยเสียงสูเลย โอ้โห ขาวโจโรโอ้โหน้ำใหญ่ด้วย นี่ สวยน้ำสวย ประมาณ10 กว่าวันครับ โอ้ยน่าสงสารรังกระจาบครับ เกาะกำลังทำใหม่ๆเลย ขอควรเต็มๆหน่อย ดูมากใช่ไหม โอ้หลังมดแดง ไก่ทุ่งใหม่ไม่ใช่ไก่ทุ่งแกงครับ ทุ่งใหม่ของพันมึกครับ แกงก็พอแล้ว โอ้ฝอเมืดหลัง หัวหนาม มีแต่ฟอเลย โอ้ยมองเห็นไหมน้อนี่ ไม่ควรอัศจรรย์ไป ไม่ควรมันมากเจ๊ เอื้อมไม่ถึง เกือบไม่ถึง เกือบไม่ถึง ทางโคตรสวยเลย ของล่างเลยครับ สายรังนี่สุดยอด ของอร่อย รังนี้ครับ เอ้ย เอ้ย ของอร่อยตก ฮะย้อนลงครับพี่น้องหมดเดียงกันหลาย ปี๊ด เลย เอาครับพี่น้อง ไหนว่าอีกสองรังเนี่ย
จ้าพี่ลุยบอกว่ายังมีอีกสอง
เฮ
แต่เป็นผึ้ง้ในบ้านเขาเขาจะตีแบ่ง
ยอ๋อ โอเคได้แล้วครับ
เอาจัดหนักไปเลยวันนี้มาไกล
จัดหนักอีกสองรัง
กระเทือนมาก
จ้า
กระเทินมาครับผม
มา จัดหนักไปเลย
เป็นไงเพื่อนโดนจักแม่
วาย โดนไปแม่หนึ่งครับ
<laughs> ไหนด้วยนะ
แม่มันไล่เนาะ
มองไปนะโดนเป็นรอยเนาะพี่ลุยเนาะมองนั้นสองหัวเต็มเลย
หลายหญิง
เป็นหม้อลอยแม่นะ
วิ่ง ก็เลยไปฉีกเอากาบมะพร้าวทำคม
ถ้าไม่มีหมวกนี่เป็นรอยแม่แน่นอน
เสร็จแน่นอน เอาเดี๋ยวไป ดูหน้างานครับผมเอาพี่น้องมาถึงที่หมายแล้วครับ อีกรังครับผม ทางนี้แบ่งกัน ของวัวเตี้ยมเลยครับ ของวัวอยู่ไม่สูงครับต่ำๆเดี๋ยวจัดกันเลยครับ ว้าว นี่สวยครับ ดูอีกฝั่งครับ ทางงามเหมือนเดิม ว้าวว้าว ว้าว หนังสวยเกรดพรีเมียม เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องครับ ตัดครับเนาะ น้ำฟอๆได้ขอลังแล้ว น้ำไม่ได้ครับ <laughs> ฮะ ได้ยักกลมหนึ่งเลยนะ ได้ยักกลมหนึ่ง ผมเอ็มร้อยนะ มันก็ติดเลยแล้ว เอาลังงามครับ ไม่ต้องใส่ละนั่นแหละ เอา แบ่ง3ส่วน1ครับผม เจ้าของเขาอยากได้กินนะครับเอาแบ่งครับเนาะ พอได้แบ่งกันครับ เฮ้ย ติ่งแมว ชิ้นแรก 1ใน2 1ใน2ชิ้นที่2ว้าว งาม เอาลงครับ เอาครับ รังนี้แบ่งครับ
เดี๋ยวดิ
มีแค่นั้นเลยพี่
นั่นสิ ตายตาย
บอกว่ากลมหนึ่งเหรอกลมเอ็มร้อย กลมเอ็มร้อย
แบ่งตา
อ่ะแบ่งตาครับผมนี่
ตัวเองก็ไม่ได้น้ำเพราะที่ได้แบ่งเลยวันนี้
นี่แหละ
กินไว้นี่นะครับน้ำ
ไม่มีน้ำเลยแล้วนี่แหละหัวมันนี่แหละ
ให้ตามหมดเลยดินี่
น้ำลงเดียวเลยครับ
เพราะว่าไม่พอจะได้แบ่งเลยครับ
ลังก็ได้อยู่รับโลนึง
ที่แรกก็จะแบ่งรังแบ่งน้ำพอขึ้นไปแล้วเห็นรังเห็นหัวน้ำแล้ว
ตายครับตายไปทำยา
ไปเรามี
เดินทางต่อครับไปดูอีกรังหนึง ดูอีกรังหนึง
ไปเรามีอีกรังครับมีภารกิจอีกรังนึง พี่น้องมาถึงที่ไม้แล้วครับผมผึ้งน่าจะอยู่ทั้งหมดครับ พี่ลุยไปถาม
ที่เท่าไรเลยล่ะ
รังที่ 6ครับ
นี่ละ
อันที่6นี่
รังที่6แล้ว อ๋อ วันนี้หมันๆครับผม6ลังแต่ตีได้5ลังเนาะเพื่อนเนาะ
อีกรังหนึ่ง <laughs> อีกรังหนึ่งยอมมันเลยครับต้องงี้นะต้นไม้นะ ต้องยอมเดี๋ยวเขาไปดูก่อนครับแล้วพานไก่เตรียมตัวก่อน
เดี๋ยวขอเตรียมตัวสักครู่ครับผม รังนี้ใหญ่แล้วเนี่ย <laughs> เอาพี่น้องรังนี้ใหญ่ครับโอ้ ผึ้งมาจับ ผึ้งใหญ่ออกไปแล้วครับอ๋อรังนี้ลอยลมควันดูแล้ว เห็น6ได้4
ใช่
ตี4ได้
ถึง6ลัง
6ลังได้ 4 ลัง
ได้ตี4 ลัง
ที่ว่าหมาเติบครับโยม
เยอะอยู่ขนาดนี้โอ้
ยังไงพี่
ดงดงดง
ผึ้งมันใหญ่
เอาพี่น้อง เฮ้6รังแต่ว่าตีได้4รังครับโอ้
งานรวมกับมีอีก2
รังขาวๆสวยๆเลยครับ
วันนี้ได้รัง
ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ลุยมากครับผม
ครับ
ที่
พี่ลุยนี่บอกเรา2รอบแล้ว
ใช่
ขอบคุณหลายๆ
ครับผม
สี่พันแท้ของเรา
เอาเดี๋ยวไปแบ่งพี่ลุยด้วย งั้นก็ฝากช่องวันหยุดหาอยู่หากินนะครับผม ที่เป็นไงตายลูกทุ่งครับ พี่ลุย แฟงซิ่ง
แฝง
แฝงนี่
แฝงซิ่ง
เขียนผิด ขอผึ่งไปใส่ ขอฟัน
เอาครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย
ลุยแฝงซิ่ง
เดี๋ยวแบ่งไปลุยครับผม
เอาเลยพี่เอาเลย
เอาเดียว
เอาอ่อนดาก็ได้เอาอ่อนนะ
อันนี้
จ้า
เราไปเก็บหมูเก็บไปขายกัน
เอามีดไหมล่ะ
เอาดอก
เอาแบ่งให้ไปลุยครับผม